สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึงการสลับกลุ่มยาว่าผมใช้ตัวไหน ก็คลิปที่แล้วก็ต้องขอไปครับรูปภาพไม่ชัด แต่วันนี้ก็จะมาให้เห็นของจริงเลยครับ ว่าการสลับกลุ่มยา หรือกลุ่มยามันเป็นยังไง ก็เอาให้เห็นภาพเลยครับวันนี้ นี่เป็นยา ชื่อสามัญก็ไตอาโซฟอต อันนี้จัดอยู่ในกลุ่ม 1B ครับ วันนี้ก็กำจัดเพลี้ยไฟ โอ้ตัวนี้กำจัดหนอนแมลงวันครับ กำจัดหนอนแมลงวันในพวกถั่วในพริกนี่นะครับ นี้ออกฤทธิ์ตัวระบบประสาท ตัวนี้โซเวล ชื่อสามัญก็อีมาแมกติน อีมาแมกตินเบนโซเอตก็อยู่จัดอยู่ในกลุ่ม 6 เราจะใช้2ตัวนี้ผสมกันอันนี้ เกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อ ออกฤทธิ์ต่างกันครับ แต่จะสังเกตว่า2ตัวนี้จะเป็นลงท้ายด้วย EC ก็คือเป็นยาร้อน ก็ฉีดผ่าดอกไม่ได้ ตัวนี้ก็ลงท้ายด้วย EC ครับ เราจะใช้ตัวนี้ก็จะใช้ตัวนี้ร่วมไปด้วยอันนี้อยู่ใน กลุ่มหนึ่ง คาร์เบนาซิมครับนี่เป็นกำจัดโรคพืชอันนี้ไม่เกี่ยวกับ แมลง ก็พวก ใบไหม้ใบเป็นเชื้อราครับ อันนี้คือวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ แล้ววันต่อไปคลิปต่อไปผมจะใช้ สลับ ไปยังไงก็คอยติดตามครับ อาจจะใช้กลุ่มนี้สักฉีดสัก 2-3 วัน หมายถึงว่าฉีด 2-3 ครั้ง คือวันนี้ฉีดก็เว้นไว้สัก 2 วันคือทุกๆ 3 วันครับตัวนี้ ก็ฉีด2 ครั้งแล้วก็ย้ายไปอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ให้เพื่อนๆติดตามครับ ว่าผมจะใช้ตัวไหน การสลับตัวนะตัวยาตัวไหน เพื่อไม่ได้เป็นการ งง เพราะว่าผมทำคลิปที่แล้วไปอาจจะพูด อาจจะไม่เข้าใจทีนี้ก็เห็นตัวยาเลยครับ นี่กลุ่ม 6อันนี้กลุ่ม 1 B อันนี้กลุ่ม 1อันนี้กลุ่ม 1 ลงกลุ่ม 1 B แล้วก็วันต่อไปผมก็จะสลับตัวไหนก็คอยติดตามชมครับ